สบายดีตอนค่ำๆทุกคนมืดเดือกแล้วตอนนี้จะ้สิบโมงกลางคืนแล้วทุกคนน้องอูกลับอายกลับน้องกลับน้องสายสิไปงมหอย <laughs> สิไปงมหอยกินหญ้าเอามาเอาไว้ให้กินเมื่ออื่นตอนนี้เดือกแล้วเนาะ <laughs> ยังบรับบุนอนยังบอ,อาบน้ำเลยเดี๋ยวสิคามไปงมหอยอาจจะสิมาอาบน้ำนอนเอมาเือนลุ่มเอาเสื้อนุ่มแล้วรอ ที่ไปงมหอยอยูฝากนั้นเนาะมืดเว้ยมืดจริงๆเลยตอนนี้เกือบจะสิบโมงกลางคืนละแต่ว่ายัางบุหันได้อาบน้ำแต่ว่ากินข้าวแล้วน้องอูหัวยุ่งขนาดเลยว่าจะมาเต้นในบ้านสิอาบน้ำเฮ้ไปยาวไปเจอกันอยูหนองขามได้ปะได้ปะได้ไปครับกำลังมวนมาสนิไปไป เดือนแจงขนาดเนาะไปไปงมหอยหกันเอาไว้มาเห็ดอันอีนอย่างกินวะฮ็ดจี้เห็ดตำเห็ดเดอเอาเอาแบบนี้วะยุ่ย,ยี่ก็มีวะตรงนี้เลยวะแต่ก้อนก็เป็นน้อง,องเขาเนาะ <laughs> บอกว่าสวไม่ได้นะ แบบยู่แบบนี้วะเอาเมนวะบุเคยหูมาก่อนเนีมันยู่แบบนี้บอกความหม่ว่าบุเคยหัวมันยู่กันยาสิไม่บอกเรียนตัวส่อนี่ไมาอมีบอก อ้าวแมงแมง,ไ,มงหไหมคือไล่ใช่ไหมวะมีวอลล์เอาไหมล่ะโบเห็นเอกับว่าแมงไหมเขาปะมีวอลล์สีเดอส์ีเดอส์ีเดอเอิบเบิ้งเน่โอ้มันยู่แบบนี้เนาะ,อะเออไอ,อ,อ,อตัวหนึ่ง เราต้องบริเวใหน้ามันขุ่นเนอเอจ้าน่ะได้ปูตาน <c oughs> นี่ซ้อต้องซ้อเบื้องน้ำป้ายานี่เนาะอู้น้ำมันขึ้นแตน่เลยมาเนาะขนาดมันลงได้อยู่เนาะ เอาอออออล่อเกือบ์ปุได้เอาน้ำมาหรอเออคิดว่าตัวเบาเกือบมานำเห็นบ่กชิเด้อชิได้กินอยู่บ่มือนีิไหนเออนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นนี่บ่เออนี่ยเนี่เนี่นี่เฮ่นบอเออเมื่อไรเมื่อไรจะเอ้าเนี่แล้วกันเออเดืยดเออเออลืมเอาโคมานำเออนี่ยนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้พร้อมเห็นบ่เออนี่ไง บักกานี่โอ๊ย โทรศัพท์หมอเ,มอเอวยอ้ยคลเสียงเลยอ่ะโทรศัพท์เจ้าก็ได้จับปลาลดห้องมีแฟตอยู่อย่าอย่าเข้าน้ำเลยฮะยสิเด้อใส่เออจับเอา <laughs> จับเอา ลายนี yeah, mm ่่ายบอกเออนี่นี่อะไรคอ้นี่แม่นนี่อืมเ็น้ำเบาๆเป็นค่นบางไวกมกวเอล่อเบิ้งนี่เดียวลอเด้อนี่นี่ทางนั้นอู้ตัวใหญ่เติม Ừ à thế mày đi hả bộ lê ai mà bị chặt tay còn nhói này đi hai đi lưng rồi vậy ว้างงกันได้ไหมแต่เดือนกระเจงนี่ลงหินปวดเครือปวดเตาปวดคอยบุปช์คอยหนูใส่อันนี้มาใส่เกือบบูดมานี่ก้อนี่ ถ้าเป็นตอนสวย head, มีบอเน่ตานตันเน่เน่ๆน่น่นี่ๆน่เห็นบอเะกี้น่มาเอาบอลไปเ้อมูนเนาอยู่นี่เนาะมีบอเห็นบออู้ป้าสองตัวบอกี้ง่ายเลยฟุนฟุล เจ็บสูร 1, อหนึ่งสองตาย<ได> <laughs> พ่อหนุมนนะหน่มคนนี้นะครับ <c oughs> เขาคือน้องสายหัวฝีหวัหวน้อง <laughs> หัวแก้วหววัหวแหวนหัวฝีหัวน้องทางมันเปื้อนขนาดเลยเราตรงนี้แบบใส่เกือบบูทมาอันนี้เฮอน้องอูอยู่หันมีแสงไฟน,น้อยๆอะนเป็นเฮอนน้องอู อันนี้เป็นเฮือนในบ้านเนาะอนันนี้แสงไฟน,น,น้อยๆฮะใสมึงดูซิดเดอร์เอาคือบ่อ,เอาเอาไหมจับไหมนี่ว้าวเลี้ยงลูกเห็นไหมลูกมันเนี่ยเออเออเนี่ยเนี่ยเอาบอเออบอต้องพากแม่พากลูกเอาไปน้ำกันเอา <c oughs> ความความไม่คิดว่าต้องเอามันทั้งสองเลยแค้จริงเอาไปมันหมดทั้งสองเรียวใส่ได้อยู่นะให้ตุกมาด้วยเนาะเออเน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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเนเนนี่นี่ก็ะหมี่เนาะคือเนี่ เดี๋ยวนี้ตัวบบได้ไปการเขียดการเดี๋ยวเราบอกคือตะกี้เราอะโมีเราอะบอกเออความไม่เอว่าตอนตอนอันตอนฟ้าห้างพ่นเมื่อเมอ,อนนตนะั้นะฮะนะอไปไปบุายากปานเดิน <laughs> ไปนอนอันอยู่เที่ยงให้เที่ยงนาไอ้นี่จนไปนํ <laughs> ามับนบุเฮ็ดที่นั <laughs> ้นสมัยอย่างน้อยเจอไอ้นี่ไปนอนเที่ยงให้เที่ยงนา มืดเไปไหน่วยหนึ่งเลยโอ้เปืือนพอได้กินอยู่เลยเนาะหอยเนาะย่างไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเข็มนอก เอาอ้านำเข็มนองมื่อบุกับทางเก้าตี้งทางมือเด้ยทางเก้านี้ไม่โอเคเท่าไหร่เออไปน้องลุมบอก อ๋อเสียงโขมเอกมาองเมื่อกี้เมื่อกี้ไอเห็นรูปปลาคอเต็มเลย,ยเย<ะ>ตาบูดีแล้วไอ้นี่น สีเดออู้นี่นี่นี่เห็นบอ,อนี่นี่นี่เก็บเอาเลยเอ้ราตัวนี้นเนี้ยกางขืนเอ๊ะว่ามันคือชิออกดีกว่าตอนสวยเนาะไซส์ไซส์ไปเอาเลยนี่ชูแวบ,บอันนี้เป็น เป็นน่องกับเป็นไฮนาเก่าอันนี้ไอ้นี่แต่กี้ห้อยอันนี้มันคือโบมีวะตอนตอนสมัยเอายัางน้อยนะมันหากะขยายพันธุ์มาน้ำส่านอ่ะไอ้นี่เต็มเลยเด้มันมาน้ำน้ำซ่านมันมาน้ำอ่างน้ำนมืออืมก็ไปไหนก่อนมันบบท่านมีแล้วมีคนเอามาปล่อยอืมปล่อยกระจายพันธุ์เหมันมันขยายพันธุ์ไวเด้ แต่ว่าคันเท้มันไปยุท่ท้องนาทน้องนาแบบมีเข้านี่บ่บ,บูเป็นเพราะว่ามันกลิ่นเขาเราเอาประตูเขาเพิ่นพร้อมมาติออาประตูพร้อมบัดคาเหอและเมือเลยเหือทางนั้นเลยบุมีดอกนี้ตัวนไไี้นมันเปื้อนไปมัมนบุมีดอกเพราะว่า เอาเไหมป่ะแม่หน,น่ะเ<ม>ต้นอ,ออกเลยมั้ยบ่เอ้าพูดเดือดเบ็ดเอ้เนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเราไปนี่มืดหน่อยหนึง่ง เออไข่น <ừ S 2> ี่นี่นี่นี่ไงบอลไงเบิรงนเดยนี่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 อุ้ยมีหอยจูบเดย์เอาหอยจูบนี่น้อยฟอดเจอเป็นฟูงเอาอยู่ไปแม่นเม่นละบอนะ ยานะยานะอย่าคิดนะดนอ,กกอุ๊บระวังน้ำเข่าเกลือบกอู้ไอ้นี่เขาดองกะปูไว้เขาไปซ้อนกะปูมือน,นั้นอีกเดย์กับตุกกับอันนี้แฟรนะอู้แม่นหมดเลยะนะรอรอไปดูรอเอย้ยานำเขาเกือบกเลยอ,อู้ไอ้นี่แม่นเลยต่ำสกกระปูพร้อม เฮาไปซ้อนกระปูกไอ้แฟมเฮาอีอีแม่ดองไว้เต็มเลยนี่นี่นี่ไอวแมงไม่เข้าดังนี่นี่นี่ห่วยนู้นอะไรเนยเนาะโอ้เนาะเอาไอ้นี่ให้จุบเต็มเลยไอ้นี่ห่วยนี่ห่วยจุบไว้เลยเอาไอ้นี่ให้จุบเต็มเลยนี่นี่นี่จุบอะไรอย่างเงี้ยเอาเก็บเก็บเอาเอาเอา เอาลูกแต่ว่าอันนี้มันน้อยพวกเเอาอันนี้ให้จุ๊บเอารอจับรถอันนี้กะจุบไว้ไหนครับเพิ่งเสียบมันไม่หรอจุบก็ได้หวะใหญ่ใหญ่เบื้องหน้ไปแล้ววะเออนี่นี่นี่นนนว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอีบนี่ไงวีวี นี่นี่ไอนี่ไอนี่แม่นหมดเลยเอ็นโอนี่ป้ามานี่จะโด,ดะนเหล่าเกลียวเนาะ <c oughs> เออปีไก่เจ้ามาเอาเลยเนาะเออปีไก่เขาเพื่อนมาทำชุเจ้าได้ปีไก่นี่อ่ะอุ้ยอีกใบหนึ่งน้ำเขาน้ำเขาเกลือผักอันนี้เป็นกลิ่นเลยผักการปอง ơ nghi lục nè Nì anh ơi chưa trân trọng gì đi hỏi chuột ơi đi hỏi chưa đi hỏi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  hỏi đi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  đi hỏi đi hỏi đi đi hỏi นี่ทุกคนนี่อ้หลาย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 เยอะมากเลยโคมาดูไอ้นี่คุณไอ,อกำลังเก็บเนาะว้าวตอน,น,นเขามาได้น่อยเดียวเนะี่ยที่เต็มหูแล้ว <orman pulse. S 1> นี่นี่นี่อาคารมีโคมแจ้งๆคือโคมไอตู้หันเมื่อกี <hyster ia> agile, <senza> ้เนาะนี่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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่นหมดเลยนี่แต่ว่าห hmm. ้อย so อันนี้เขากินแต่หัวเหมือนใดมันบ่หรือว่าตามก็กินได้ตัวน้อย บปวดได้หลายเลยนี่นี่นี่เอาอีกเอาอีกนี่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 วดหลายเลยัวกางคุพี่ได้กางคุเลยใส่ห้อยที่เขาไปเอามาได้ยางมาหอดเือนแล้วเนาะนี่ นี่คือหอยที่เราไปเอามาใส่ใส่ใส่ได่เปนี่ป่าอืขนาดไปตั้งใจคิปไปนี่กูได้คีโมอีกแทบเกือบตายเอาไว้แกะมืออื่นอืต้นตานี่ซูตายไปอาบน้ำไม่แลยโอ้นล่างแค่งร่างคาดิย่าง แม่น้ำยุลุ่มไปอีแม่เปิดกลองนี้ไปวะแม่คือบอ่มอดมันแน่ตาปดเยตอแม่นีลนลน,น,น้องอูไปเอาหอยมาแล้วนะ้องแล้วน้องอูก,ก็ไปอาบน้ำสะบูบอย่างแล้วแล้วไอ,กกนไอ,อ้น้องอูก็ไปอาบนออาบไปเป่าพลุม ให้ผุ่มแห้งอะน้องอูไปจะนอนเพราะว่ามืออื่นน้องอูมีเรียกเตาคือจะฮ็ตห่อข้าวสลแลวก็เช็ดข้าวต้มขนมลวก็เฮ็ดเบียกหลายอย่างซวยแม่เนาะลวก็สิฮ็ดคลาข้าขึ้นเฮือนอี้คลายกับบุญทองข้าวประดับดินแต่ว่ามันจะเป็นอะไรอันรอถ้าทุกคนติดรับชมคลิปของน้องอูมืออื่นเนาะ หรือว่ามือต่อต่อไปเบิ่งว่าซ่องน้องอูจะมีเอาคลิปอย่างลงแดมพาทุกคนติดตามซ่องน้องอูไว้เนาะตอนนี้ผมน้องอูเปียกน้องอูห่ากระซ้าผมน้องอูสิขอโตไปนอนก่อนนะทุกคนตอนนี้มันกะสิบโมงปลายเกือบจะสิบเอ็ดโมงละเนาะพาทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ซ่องน้องโอ้ยเด้อบ๊ายบาย